สบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับส้มทักทายสบายดี น้องเนยมาแล้วป้าลุง มาแล้วมาแล้ว หน่วยไปหล่องไปหล่อแล้วไปซัก ต้นบักซีดาที่ป้าลุง ไหน ไม่ใช่สี่เบิ่งดู
ท้องหมากนะ ท้องหมาก หัน สองมือหาเลย
เออหมางมันใหญ่หนึ่ง เอาไหม
เอาเสียเอาถุงบ่จะเบิ้ง
เห็นอยู่หมักบวบนะสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป่าลุง
โอ้เบิ่งเบิ่ง เสียงหยัง กระจุด
โอ้มันเทิมเลยเด้
ตอนไปเล่น น้องห้องใส่กับโบเนมได้น้องน่ะเอ๊ะเอ๊ะใส่เพิ่นเพิ่นก็ย่างก้มหน้าก้มสู้ตอนเพิ่นบ่ทันมา
นั่นน่ะ
อ้าวตอนย่างผ่านกับน้องดูหั่นน่ะ
ไม่ใช่เบ็ดนะ
อืม
ไม่ทำต้นตะเกียบเขาเห็นน้องตัวนั้นมีปลาขาวตัวใหญ่เลย
ตอนเพิ่นไปเพิ่นก็ชวนเปลี่ยนเรื่องแล้วเพิ่นอยากถามเพิ่นไปลุงเลยนางคนสลาดไว้ผิดดี
ฮักนี้เจ้าคือกัน
น่า
ใช่ว่ากระดอนเดี๋ยวถ้าเทศก็อยู่ได้ได้
น่ะงาเทนห้องใส่เนยบ่นั่นเราอะเบิ่งแน่น้องนะห้องใส่กับบ่ปากกับเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยตอนเพิ่นไป
อ้าวบุญนี้
เฮ้ยอย่าเว้าเถอะ ย่างผ่านกันจนว่าเห็นเถียงกันดีว่าบ่ได้ยิน
ให้คนแห้งเบิ่งอย่างแล้ว
ตอนเพิ่นไปเล่นทางใดแน่
ที่จะวาง
สีสว่าง เงินไอ้ดูบ่ ไปใช้อีกบาทนี่
แต่ก็เบิดเลยดิ เพื่อก็ไปหาน้ำใหม่ให้ไม่ให้
อ้วนขึ้นเนาะบาทนี้ว่าได้กินอาหารดีแล้วน้องเนยนี่ อ้วนขึ้น แก้มกับอุปุ้ยอยู่ มื้อนี้เฮาให้เพิ่นไปโรงเรียน
ไปทีเดียว
เชียวเด้
บ่ายที่จะว่าง
จักโมงเลยนี่ อ๋อ ยังเช้าอยู่ โรงเรียนเขาก็8 โมง ให้เพิ่นไป7 โมง
คู่ว่าห้าตัวว่าห้าเป็นไข่ห้าก็เป็นไข่อีลี่นี่แหละ คู่ว่าห้าตัวห้าวุ้นเป็นไข่
ไปเห็นครูบ่
เห็น
เห็นครู เห็นคุณครู
คู่กับบอยหายห่าง ขวด
เนยเป็นหยังคือบ่มาโรงเรียนบ่เพิ่นว่าบ่
บริวา
เพิ่นว่าแนวใด
บริวาได้หูอยู่หาเป็นไข่ทางข้างกับบริไป
ครูว่าแนวใดคือบ่ครูว่าตัว
อ่ะครูว่าหาตัวว่าหาเป็นไข่แต่หาเป็นไข่อีหลี
คือฮู้ว่าครูอันว่า
แม่เอื้อยดวนแม่เอื้อยเดือนแล้วแม่เอื้อยดวน
เออผูกเขาฮอดน้ำมงผู
ฮะ
ไปฮอดบ้านน้ำมงผู
ฮะที่สว่าง อันเดียว
คือเห็นแม่น้องเดือน
แม่เอื้อยเดือน
เออคือเห็นแม่เออเดือน
เอ้าก็เห็นแล้วว่าน้องอยู่บ้านที่สว่าง
เออ อันนั้นน่ะบ่
ถ้าแต่งน่ะ
นี่ในแต่งนะ
เอาไปเลย
ขึ้นเอารถบักสีดานะ
เอา
นางบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเฮาก็กิน เอาไปกินก็หลายหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย
ร้ายร้าย
เพิ่นมาเนี่ยคิดฮอดต้นมักสีดานี่ที่มาเนี่ยบ่ได้คิดฮอดป้าคิดฮอดลุงเลย แม่นบ่เนย เอ้ยพังก็บ่ขึ้นเด้ ป้าลุงแน่ คิดฮอดน้องเนยเด้น้องเนยไปไส แม่น้ำเมื่อยตอบแม่น้ำก็บ่ตอบ น้องเนยไปอยู่น้ำแม่ว่ะ ตอนนี้นางกลับมาแล้วป่าลุง ไปไปมามาน้องเนยนะ ป่าลุงว่าให้อยู่น้ำแม่น้ำ อยู่น้ำพ่อดาว
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ก็บังคับจิตใจนางบ่ได้ป่าลุงเอ้ย มีแต่บอกในทางที่ดีเท่านั้นแหละ เอามาให้ในที่เนย จะให้ไปโรงเรียน บอกกันแล้วบ่เอา ให้น้องเนยไปโรงเรียนวะ พอได้เป็นหนังสือ
เอากีฬาไปกินโรงเรียนนะ
อ่านเอาเขียนเป็น บ่คิดฮอดน้องบ่เนาะ บ่เนย เมื่อยเอาน้องบ่จักไปดินนี่
ตะกี้นะน้องชอบเอ้ยดูชอบขึ้นมาแล้วเราอันนั้น
ยังไปเลาะไปเล่นอยู่แถวกลางบ้านไปเลยนะ นาชาได้สะ
ถ้าบอกมา
นาชาก็จบแหละ ป้าเดี๋ยวหน่อยบักใหญ่นะน้องเนยนะ นาชาจบโรงเรียนแล้วบ่ สิพากันออกเบิดแล้วบ่โรงเรียนนะ น้องเนยสิออกแล้วบ่
ยัง
ยังสิไปอยู่บ่
ยัง
โอเค นึกว่าจบเลย เดี๋ยวหน่อยบักใหญ่นะปะลุงเลย อุ้ยชุกเซยเลยนี่ ซ้ำนี่นะพอดีกินเนาะน้องเนย พอดีหวานซ้ำนี่นะ
กรอบ
กรอบแซ่บซ้ำนี่ ถ้ามันกว่านี้มันก็บ่แซ่บ
แถวแถวคนที่แถวคนนั้นแหละ แถวต้องห้าหนึ่งออกเอง
อืม
อือหือจะบอกเอา
กินรส
บัว
ไปขึ้นไปใส่ชุดนักเรียนไป เนยมึงดูนี่มันจะเป็นบ่อนอาบน้ำ บ่อนนั้นอยู่ก๊อกน้ำ พอดีหวาน อาชาบ่หูบ่ว่า ไปโรงเรียน
โปนอน เรื่องหาเรื่องมันเรื่องหมาไหนเลยอ่ะ
เออเออบวบนะป๊าดโถหมาใหญ่ดีนะเอาไว้เฮ็ด พันธุ์มันซะ
ก็ง่ายใหญ่
ไปใส่ชุดไป
แค่ทำมันไข่
เป็นยังแตนตอดบ่
หน้าพ้นมันหัก
ไปใส่อยู่นอก เถื่อยังคือเปื้อนแท้นั่นน่ะ
ตัวไปฉากแดด
บ่ได้ต้องเอาสบู่นะทูๆเด้อ มือหนาใส่ไปก่อน เอาแทบใส่ขยี้ขยี้
ตัวห้าบริษัทตรงนี้
บ่ มีท้องโตเปลี่ยน กี่จบกี่ยังอยู่บ่น้องเนยนี่ป้าลุงเลย มีแต่ไปแหละอย่าไปหลายป้าลุงว่ะ เยี่ยมซะก่อน ยินอยู่บ่ ป้าลุงว่าจะไปเที่ยวหลาย คอเสื้อนะพับลง พับออกเนาะ เลิกเรียนมาก็แก้ใส่ถุง ใส่ถุงอองมา มันจั่งคอเสื้อจั่งบ่ดำ เวลาเหื่อออกคอเสื้อดำ
เฮียนน่ะบ่ว่านะ แต่ของเฮียนน่ะเปิดพัดลมนะ เหงื่อออก
ฮ้อนเนาะ
ไปชิ้นละนี่
ได้มาแต่ไส
มาแต่เถียง
ตัวใหม่นะแม่นำบ่ทันหยิบให้ ต้องหยิบติ่งเกาะมันก่อน นี่เกาะมันบ่ มันต้องใส่ติ่งเกาะมัน
โอ้ย มันหักเกิน นี่พอดี
งามมาเลย ผมเด้ซะ เอาไปเบิดและเครื่องหยัง อาทิตย์หนึ่งไปโรงเรียนเทื่อหนึ่งคักแล้ว จบแล้วน้องเนย มื้อนี้มื้อวันหยังนักเรียน มื้อนี้มื้อวันหยังมื้อนี้สิไปโรงเรียนน่ะ
มื้อศุกร์
โอเค เก่ง จักมื้อจักวันอยู่ วันศุกร์มื้อนี้
โดย
เอาย่างมื้อนี้ เอาเงินนำ เอาไปจักหมื่นมื้อนี้
เอาถึงรีบเนาะ
บ่เป็นหยังดอก ใส่ได้อยู่ ไป 10,000 พอ ถ้าเหลือมานี่หยอดหมู ป้าลุงว่า คันเหลือมาน่ะ เก็บไว้ ว่าสิเอาหมูอันน้องเนยลักไปขายอยู่ป้าลุงเอ้ย ให้มาห้ามหน่อยอัน เอาไปขายอยู่ ไปซื้อนมให้น้องอยู่ เอาเงินน้องเนยซะบ่วะ นางคือไปบ่มาแท้ ใส่ไว้ ใส่ทางหน้าแล้ว น้ำมีอยู่ตี้อยู่โรงเรียน
แล้วก็ใส่ถุงไปเด้อ
มัดผมบัดนี้ มัดผมแล้วก็จั่งไป มันจั่งงาม นำไปเบิ่งหวดข้าวก่อนบัดนี้ นอนอยู่ไสเมื่อคืนนี่
นอนอยู่เที่ยง
แม่นบ่ขี่รถมากับแม่น่ะ แนมมาอยู่
นี่
เห็นน้องอยู่
เห็น
<laughs>
นั่งไหนนั่งกิน
นั่งรถเข็นประแพน มาน้องเนยมาแล้ว ไปนอนที่สว่างอยู่บ่
บางมื้อก็บ่ได้นอนบางมื้อเฮาก็นอนบางมื้อเฮาย้านเฮาก็บ่ได้นอน
นอนกับนัชชานะ
นอนกันสี่คนนอนกันสี่คนแล้ว บางเทื่อก็สามคนบางเทื่อก็สี่คน
สินขาดในหัวเข่า <laughs> ใส่สินขาดไปโรงเรียน อย่ามัน เดี๋ยวมันกลับมาไม่นานสิยิบมันตีนเกาะมันหายแล้วพอดีตีนเกาะมันพอดีมันหลุด เดี๋ยวสิยิบให้แล้ว มีผมไปโรงเรียนพอกันใหม่ปะลูกขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อสบายดี
บ๊ายบาย
โรงเรียนน้องเนยก็ได้